โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ของกรมการพัฒนาชุมชน ที่พี่น้องชาวอำเภอปรางค์กู่นั้น ได้สนใจเข้าร่วมโครงการ จำนวน 115 รายหรือ 115 แปลงทางอำเภอ ในส่วนของตำบลพิมายที่ผมรับผิดชอบ มีพี่น้องเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แปลงหรือ 8 รายนะครับ ในส่วนของงบเงินกู้โควิด -19 และอีกงบหนึ่งก็คืองบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่พี่น้องเข้าร่วมโครงการจำนวน 4 แปลง ในงบเงินกู้โควิด -19 นั้น พี่น้องตำบลพิมายก็เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 3 ไร่ครับผม ในส่วนของพี่น้องที่เข้าร่วมโครงการในงบ ของกรมการพัฒนาชุมชนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนั้น มีทั้งหมด 4 แปลงหรือ 4 รายนั้นเข้าร่วมโครงการในพื้นที่ 1 ไร่ การดำเนินการในแปลงของครัวเรือนต้นแบบที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับ ก็คือแปลงของครัวเรือนต้นแบบนายชาตรีสุรโคตรบ้านเลขที่ 17 หมู่ 9 บ้านห้วยค้องตำบลพิมายอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งสนใจเข้าร่วมโครงการ 3 ไร่นะครับ ก็ใช้แบบมาตรฐานโคกหนองนา โมเดลของกรมการพัฒนาชุมชน ในสัดส่วน 1:3
โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณ
ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการปรับพื้นที่คือขุดบ่อน้ำ คลองไส้ไก่ และก็ปรับพื้นที่เป็นโคกเป็นหนองเป็นนาอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งดำเนินการตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 2564 จนถึงขณะนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2564 ครับจำนวน 6 วัน
โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ
คือในความจริงแล้วดิฉันคือมีความสนใจจะทำ
ไม้ต่ำไม้เตี้ย
ระบบ แบบโคกหนองนาโมเดลอยู่แล้ว แต่พอได้เห็นตามสื่อตามที่ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศตามกรมพัฒนาชุมชนบ้าง ก็เลยได้เข้าไป สมัครร่วมโครงการนี้ ได้ไปอบรมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การหาอยู่หากิน การดำรงชีวิต หลักกสิกรรมธรรมชาติ หลังจากอบรมมาแล้ว มีความคาดหวังว่าสิ่งที่เราได้รับความรู้มาจะมาดำเนินชีวิตให้มัน ยั่งยืน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พื้นที่ทั้งหมดที่มีอยู่คือ 12 ไร่ 3 งาน แล้วพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการคือ 3 ไร่ แล้วจะมีแผนที่จะทำต่อให้เต็มหมดให้มันเป็นรูปแบบเดียวกันค่ะ
รักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวง
เราไม่ใช่ได้แค่โคกหนองนา เราได้สร้างเครือข่าย แล้วเราก็ได้เป็นครัวเรือนต้นแบบในมาพัฒนาในชุมชนหมู่บ้านด้วยค่ะ ตอนนี้ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปรางค์กู่ที่ได้นำสิ่งดีๆมาให้
โคกหนองนาโมเดล